สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะเริ่มกันที่การสร้าง cover YouTube ก็คือหน้าปกของวิดีโอ YouTube ของเรานะครับ เรามาต่อจาก อี พี ครั้งที่แล้วก็คือ อี พี สอง ที่เราสอนเรื่อง Type tool กัน ทีนี้เราจะเอา Type tool เนี่ยมาสร้าง cover ของ YouTube เป็นหลักละกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาการทำงานหนึ่งชิ้นเนี่ย มันต้องใช้หลาย tool แต่ทีนี้เราพยายามจะใช้แค่ Type tool ก่อน เพื่อให้เห็นว่ามันใช้งานยังไงแล้วมันทำงานได้เลย เราเริ่มจากการสร้าง ดูตรงนี้นะครับ สร้างโปรเจกต์งานใหม่ วิดีโอ cover ของ YouTube เนี่ยก็ต้องใช้ไซส์ของวิดีโอเนาะ มันจะได้เป็นขนาด ratio เดียวกัน แล้วเราก็เลือกที่ หนึ่งพันแปดสิบ แล้วกัน เสร็จแล้วเราก็กด create เราจะได้โปรเจกต์งานหรือว่าภาพที่มันมีขนาดเท่ากับไซส์ของวิดีโอ เอช ดี เราจำได้ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเรามีภาพของนักบาสเกตบอลอยู่ที่เป็นภาพฟรีที่มาใช้ได้เนาะ เราก็เอามาทำเป็นปกเราเลยแล้วกัน เราไปเลือกรูปนั้นมาใช้อยู่นี่ แล้วก็ Open อ่ะเราได้รูปมาแล้ว เราก็ลากมันลงมาเลย พอเราลากมันลงมาเนี่ย โอ้ย มันใหญ่ใช่ไหมเอ่อ ครั้งก่อนนู่น อี พี แรก อี พี หนึ่ง เรารู้ว่ากด Show Transform ก็จะมีกรอบให้เราลดขนาดได้ รูปก็สามารถถูกลดขนาดได้ เราก็ลดขนาดเอาประมาณนี้แล้วกันนะเด็กบาสกำลังชุด เสร็จแล้วผมขอติ๊กออกนะ ทีนี้ ตรงเนี้ยเราก็เหลือไว้เป็นสเปซสำหรับใส่ตัวหนังสือเราละกันว่าเป็น อี พี เท่าไหร่หรือว่า อี พี เกี่ยวกับอะไร เรามาเทสีตรงนี้ว่าเราอยากได้สีตรงไหน ผมก็จะเอาสีจากในรูปเนี้ยมาใช้ละกัน โดยการการที่เราจะเลือกสีเนี่ย เราก็ใช้วิธีการดูดเอาก็ได้ จะได้ไม่มีเพี้ยนเนาะ โดยที่เลือกจาก eyedropper เราไปจิ้มตรงไหน เราก็จะได้ค่าสีนั้นมา ตรงนี้จะเปลี่ยนไป จิ้มเป็นสีเขียว สีเขียวจะเปลี่ยนไป อ่ะ เราอยากได้สี สีส้ม เสร็จแล้วเรามาตรง layer ตรงหน้าต่าง layer เนี่ย เรามาเลือกตรงนี้ จะสร้าง new layer ใหม่ขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็จะเอาสีที่เราได้เนี่ย มาเทใส่ layer สีตรงนี้เรามาเทโดยใช้ Paint Bucket นี่นะครับ เทลงไป อ่ะ ได้ละ เสร็จแล้วเรา เฮ้ย มันทับหมดเลยนี่ ว่ามันอยู่ layer บนไง ทีนี้เราอยากให้มันเห็นรูปข้างล่าง layer ล่างฝั่งขวามือนี้เนาะ เรากด Ctrl T ก็ได้ ก็จะได้กรอบออกมา เป็นกรอบ transform เหมือนกับกดเลือกตรง Move Tool เลย เราเลือกมา เสร็จแล้วเราก็หดขนาด แล้วเราจะหดขนาดให้มันไม่ส่งคง ratio เดิมไว้ เราก็ต้องกด Shift แล้วก็ลากมา อ่ะ ได้ละ กด Enter ทีนี้เรามาใส่ อี พี กัน มันคือ อี พี สาม เนาะ แล้วก็ใส่ อี พี ศูนย์ สาม อ้าว ฟอนต์มันเป็นสีนั้น เรามาเลือกตรง Move Tool ก่อน เรามาปรับสีตรงนี้ ตรงฟอนต์ ใช้เป็นสีขาว กดโอเค อ่า มาละ แต่ว่าเล็กไป เราทำยังไงก็กด Ctrl T เหมือนเดิม Ctrl T ได้กรอบมาเราก็ขยาย พิมพ์ผิดด้วย เล็กด้วย อ่านไม่ออก เข้ามาขยายใกล้หน่อย อี พี เอาเป็น P ตัวใหญ่ดีกว่า แบบ ศูนย์ สาม อ่า อันนี้โอเค เสร็จแล้ว เราก็มาปรับตรง character ตรงนี้ กด โบนให้มันใหญ่หน่อย อ้าว ไม่เปลี่ยนละลูก กดเลือกใหม่ โทษทีครับ อ่ะ เลือกใหม่ ให้มันเป็น โบน เออ โบนละ เมื่อกี้เรามันไม่เปลี่ยนเพราะว่าเราเป็น Type tool อยู่แล้วเราต้อง select ครอบมัน มันถึงจะทำงาน แต่ทีนี้ถ้าเราเป็น move tool มันจะทำงานบน layer เป็นชิ้นๆ เราก็สามารถปรับเอฟเฟกต์มันได้ เราย่อลงเล็กนิดนึง เพราะมันหนาแล้วมันใหญ่ไป แต่แล้วเราอยากพิมพ์เพิ่มใช่ป่ะ แล้วก็กด นี่ Type tool อีกรอบหนึ่ง พิมพ์ เราจะพิมพ์คำว่า Type tool part สอง เอ เพราะว่ามันต่อจากครั้งที่แล้วเนาะ กด Ctrl T เหมือนกัน ลากเลย ใหญ่เบิ้ม ลากมัน เป็นเหมือนรายละเอียดแล้วกัน แต่แล้วมันใหญ่ไปมันดูแน่นไปหมด เราก็เปลี่ยนให้มันเป็นบาง แล้วก็ปรับให้มันเท่ากันเนาะ ประมาณนี้ เรา มาทำ อะไรให้กับ อี พี คำคำนี้ก่อน อี พี ศูนย์สาม หน่อยละกัน เพราะว่า เดี๋ยว เราจะได้เรียนรู้การใช้งานไปด้วย มาตรง layer ตรงเนี้ย โอเค เรามาเลือก layer ตรง อี พี ศูนย์สาม กัน แล้วเรามาใส่ เอฟเฟกต์ให้กับมัน โดยเลือก ข้างๆ ข้างหลังตรงเนี้ย กด สอง ที คลิกซ้าย สอง ที มันก็จะขึ้นหน้าต่าง Layer Style ออกมา Layer Style เนี่ย มันก็มี Bevel มี Emboss มี Core มี Contour มี Texture มี Stroke มีอะไรเงี้ย นี้ผมมาเลือกตรงนี้ก่อนแล้วกัน Bevel ก็เป็นการเพิ่มความหนาเห็นไหม คลิกไปปุ๊บมีความหนาเพิ่มขึ้น ทีนี้เรามาเลือก select ตรงแท็บ Bevel ก็จะใส่ texture ได้ แต่ติ๊กปุ๊บก็จะมี texture ขึ้นมา เอาออก texture หายไป contour ก็จะเป็น เหมือนกับเพิ่ม มิติของด้านแสงเงาเข้ามา อย่างเช่นถ้าเราเลือก เป็นแบบเนี้ย มิติแสงเงาก็จะเป็นปกติ เอ่อ ก็เรียกความหนาลึกมันก็จะเป็นปกติ แต่ถ้าเราปรับ มันปรับตาม curve นี้ก็คือมันจะมีรอยบุ๋มลงไป อันนี้เราลองเลือกดูว่ามันจะเป็นสไตล์แบบไหนที่เราต้องการใช่ปะ เราเลือกแบบปกติก่อนแล้วกัน เป็น เป็น slope ปกติ เราเลือก texture ให้มัน ตรงนี้มันเป็น pattern ของ texture เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาแบบไหน เราจะเอาลายไม้ใส่ลงไป เนาะ อ่ะ ประมาณนี้ กดโอเค เสร็จแล้ว เรามาทำ พิมพ์ตรงรูปตรงนี้นิดนึงแล้วกัน เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ไม่ต้องมีก็ได้ แต่เราอยากจะใช้ Type tool อีกสักนิดนึงเพื่อให้เรารู้ ว่ามันทำงานอะไรได้บ้าง เราพิมพ์คำว่า basket ball เลือกเป็น move tool กด Ctrl T ขยาย ได้คำว่า basketball มาแล้ว ทีนี้ เรามาเลือกตรง Type tool อีกครั้ง Layer ที่เราเลือกเนี่ย เรามาใส่เอฟเฟกต์ให้กับมัน Layer basketball โดยที่มาใส่เอฟเฟกต์ตรงนี้ ใส่สไตล์ให้มัน ก็เรียกว่า wrap text อ่า เราก็ ปรับ ผมก็เป็น อันนี้ละกัน มันก็จะเป็นนูนๆแบบนี้เหมือนครอบเอวอยู่ แล้วก็ปรับขนาดให้มันได้มันนูนมากน้อยแค่ไหนนะ เอาที่เราชอบ กดโอเค เสร็จแล้วผมขยายภาพใหญ่หน่อยนึง ขยายฟอนต์ให้ใหญ่ขึ้นนิดนึง ทีนี้มันจมไปเนาะ เราก็ไปใส่เงาให้มัน โดยที่เลือกตรง layer เนี้ยใส่ effect layer style เราเลือกที่ drop shadow drop shadow ก็แปลตรงๆก็คือเงาที่มัน drop ลงไป ทีนี้เงามันก็จะแสดงสี อันนี้เป็นสีเดิมที่ผมเลือกก่อนหน้าเนาะ เราก็ ปรับให้มันเป็นสีดำหน่อยแล้วกัน เห็นไหม มันก็จะได้ประมาณหนึ่งออกมา ไม่จมละ เราโอเค นี่ เราก็จะได้ cover ของ YouTube แบบ ไม่ต้องมีทำอะไรเยอะ เราจัดให้มัน ดูคอมโพสลงตัวนิดหนึ่งเนาะ ไม่งั้นจะดูง่ายเกิน ให้คอมโพสมันดูลงตัวนิดหนึ่งอ่ะ ประมาณนี้ เราก็ได้ cover ของ YouTube มาแล้ว ทีนี้เราก็ กด save อ่ะ ก็เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์เนี่ย เราก็เลือก เป็น Photoshop ก่อน ตั้งชื่อก่อนเนาะ ตั้งชื่อก่อน ลืมลืมลืม ตั้งชื่อว่า cover YouTube เสร็จแล้วเราเซฟอีกรอบหนึ่งเพื่อจะไปใช้ เราจะเซฟมันเป็น พี เอ็น จี ก็พอ ไม่ต้องใหญ่เกิน เรียบร้อย เราได้ cover YouTube อี พี สาม มาแล้วนะครับ เป็นอันจบพิธี ไว้ คลิปหน้าเราจะสอน มาเรียนรู้กันดีกว่า อย่าเรียกว่าสอนเลย มาเรียนรู้กันว่าเรื่องอะไร ยังไงถ้าใคร มีคำถาม มีข้อสงสัยก็พิมพ์ลงมาตามคอมเมนต์ด้านล่างได้ หรือว่าใคร อยากให้เรียนรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมก็ มาบอกกัน แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ